รหัสสำรองไม่คิดอะไรมากใช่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 แต่มันไม่เหมือนกันไง มันไม่เหมือนเราไง
เดี๋ยวพี่ของพี่ยังไม่ครบเหลือสามบาทพี่
เอาก็เอาเงินไปแล้วไงทำไมไม่ถึงอ่ะ
ไม่ใช่พี่มันเอาเงินไปไม่ได้
เอาเหรออุตส่าห์ให้ไปเป็นขวัญถุงอ่ะไม่ได้เฉย เอาไปอ่ะ ยังไม่หมด
อืม
ยังไม่หมด
รอรอพี่เขาฟาร์ม
มันแตกต่างกัน
ผมเลยพี่ ของในพี่อยู่ในกล่องพี่เต็มเลย
เต็มแล้วเก็บเลยตอนนี้เก็บเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ไป
ระวังมีคนดักนะพี่ตรงนี้มีคนดักนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งมาให้ถ้าตายผมก็ตายให้ หมดหมดพี่เดี๋ยวผมจัดให้พี่พี่ฟาร์มนะ ฟาร์มได้นะมันมีกล่องอยู่ใหม่ด้วย ถ้าพี่เอากล่องมันแลกตัวของพี่ก็ได้นะเออสวย
กล่องขาวๆนี่มีอะไรเก็บหรือยัง
เฮ้ยพี่พี่มาเปิดกล่องนี้ อืมอืม อืมเอาเอาให้พี่เขาเลย
เหมือนพาเด็กหัดเดินเนี่ยไม่รู้ว่า
นี่นี่พี่คุณคุณเจทอง
เดี๋ยวไหนครับ เหมือนพาเด็กหัดเดินยังไงไม่รู้อ่ะ
ไปพี่ไป ไปพี่ ไอ้ยมันมีท้ายอยู่นะพี่นะครับ
นี่ท้ายของอะไรแค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ยกระเป๋ามาเล็กเกินอ่ะ เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยกระเป๋าแค่ว่างเก็บ เพราะว่าเต็มแล้ว
ไปทางออกพี่เดี๋ยวผมจัดกระเป๋าให้ นี่ไงนี่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตายตายหนึ่งตายหนึ่งพี่อย่าเพิ่งไปพี่ พี่อยู่หลังเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัตร บัตรอ่ะ
ให้พี่เขาเก็บปืนแล้วก็ออกอะไรก็ได้ผมว่า
พี่นอนเกิดนะพี่นอนเกิดนะ
เอา
นอนนอนแล้วค่อยเกิด
ห้าชิ้น
นอนแล้วก็เก็บ โอเค เราต้องเปลี่ยนปืนหน่อย
ผมว่ารีบเก็บเถอะมุมนี้ไม่ดี
ไป ได้ละ
เก็บเลยก็ได้
มามามาพี่ออก ทางนี้ดีกว่า ตั้งแต่เตไม่น่าหมุนที่โลงนะพี่ พี่พี่พี่ยืนฝั่งนี้ มาออกเลยพี่ พี่ไปโดนอ่ะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน สกัดไว้หน่อยสกัดไว้หน่อย
ไม่มีสโมอง
ขาเจาะขาระวังเจาะขา
พี่พี่เออลงมาลงมานี่ พี่เบอร์หนึ่ง
วิ่งไปเลยได้ไหมหรือว่าไม่ได้
เออวิ่งมาหลังกำแพงนี่กินกินแก้ปวดด้วยนะ
เดี๋ยวไป วิ่งเลย
ถ้าแก้ปวดยังไม่หมดดีก็ แต่ก็โดดหย่องๆเลยพี่
มันก็
ไม่ห้ามอยู่นี่นะพี่
เปิดไหมล่ะห้อง safe อะเดี๋ยวผมพาไปโมเตลอะ
<laughs> ยังลุ้นอีกเหรอ จะเอาใช่ไหม
เอ้าผมได้หมดผมได้หมดแหละ